เราจะเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านคริสต์มาสให้ไดเม่จังค่ะ
ไปพร้อมไหม
พร้อม
เราจะเปลี่ยนบ้านแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ทุกคนอยากจะบอกว่าอลังการงานสร้างมาก
เป็นบ้านแบบคริสต์มาสแบบซานต้าเลย
ใช่เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกของลูกเราด้วย
ใช่
ลูกเราก็คือเพิ่งเกิดมาก็อยู่ในช่วงเทศกาลพอดีเลยเนาะ
เหมาะเจาะสุด
กันยาแล้วก็มาช่วงธันวาพอดีก็เป็นแบบคริสต์มาสเอ้ยคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าธันวาเหรอ อ๋อเหรอฉันเพิ่งรู้ฉันคิดว่าคริสต์มาสอยู่พฤศจิกา
ๆรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย
จริงๆเขาคิดว่าพฤศจิกาคือวันยี่สิบห้าคือคริสต์มาส
ไม่ธันวาสิ้นปี
อ๋อเหรอธันวา
คริสต์มาสสิ้นปี
โอเคเอิร์นไดเม่อาจจะไม่รู้ป่ะเริ่มเลย
หลงหลงลืมลืมนิดนึง
เริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องอันดับแรก
แค่ดีดนิ้วปุ๊บได้เลยปะ
ไม่ได้สิเราต้องทำเองดิ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับซานต้ากับแซนตี้นะฮะ จะต้องเคลียร์พื้นที่รถก่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออตื่นเต้นเหมือนกัน
ทุกคนตื่นเต้นปะ
คือคือเราไม่ใช่อะไรเว้ย
ซอยนี้ซอยนี้ยังไม่มีใครทำเลย
คือคือไม่ใช่อะไร อยู่หน้าซอยโอ้โหเขาขิงกันใหญ่เลย ไอเราก็แบบเห็นทุกวันทุกวัน
อ่าเราก็เลยแบบไม่ได้ละ
อืมต้องหน่อยต้องสู้เขาหน่อยละมา
แกใหญ่เราใหญ่
เราทำเพื่อลูก
ใช่
ลุย
ไอเค
และตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเป่ากันเลย
อืม
รับรองว่าโหซื้อมาแน่นเหมือนกันนะ
ใช่เริ่มเลยจ้ะ
อันดับแรกเป็นอันนี้ก่อนเลย
อันนี้เดี๋ยวจะเป่าลูกโป่ง
อันนี้จะเป็นทางเข้า
เดี๋ยวทำให้ดู
มาเป่าเลย
คนไม่เห็นภาพ
อันนี้บอกเลยนะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แต่งแบบขนาดเนี้ย
อลังแต่งอลังขนาดนี้
ปกติเราก็แค่แบบมีต้นคริสต์มาสแล้วก็มีไฟธรรมดาธรรมดาเนาะ
ถ้าไม่มีไดเม่ก็คงไม่แต่งเพราะเรามีอีกคนเพิ่มมาในชีวิต
ใช่ เราก็อยากให้เขาได้เห็นในสิ่งที่เราเห็นด้วย
ใช่เราอยากเก็บความทรงจำตรงนี้ให้ไดเม่ตั้งแต่เล็กๆพอเขาโตมาเขาก็จะได้กลับมาย้อนดูว่าอุ้ยมัมมี่กับป๊าป๊าทำอย่างนี้ให้หนูเห็นด้วยเหรอลูก
โอ้ เลิศ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเธอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยช็อตใช่ไหม
ว้าว ว้าว มาแล้วมันต้องมันต้องโรยสิบอะไรปะ
บ้านไหนไม่
หนูลืมแล้ว
ไม่หนูลืมแล้ว
โอเคฝั่งนี้
บ้านนี้มีนะจ๊ะ ไม่แจ้งพิกัดค่ะซื้อครีมกับเซรั่มนางฟ้าสบู่ไดเม่ก่อนสิเดี๋ยวจะบอก
เออจับไว้นะเออจับไว้นะ จับไว้นะอุ้ย อุ้ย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 
เธอทำไมมันดูอ่อนแอป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อุ้ย ไม้มาต้องเชื่อมนี่ก่อนเราจะไม่เชื่อมกันเลยเดี๋ยวเรามาตั้งกันดีกว่ามาที่รักพร้อมไหม
พร้อม
เดินมาเดินมาหูยตื่นเต้นว่ะ
อยากเห็นมาก
เราจะตกแต่งบ้านให้เป็นคริสต์มาสจริงเหรอเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเอิร์นไดเม่เหมือนกันนะไม่ใช่แค่ครั้งแรกไดเม่ลูกเราว้าวสวยอ่ะนี่แค่แบบ
มาฮะ เอ้ยจับหน่อยคุณแม่
เห็นแค่นี้ นี่เห็นไหมจ๊ะตอนนี้ก็กำลังเป็นรูปเป็นร่างที่เรียบร้อยแล้วทุกคนคงตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมเพราะเอิร์นไดเม่ก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมีบ้านเป็นคริสต์มาสของตัวเองและเป็นบ้านของลูกเราก็คือไดเม่จังโอ้โห ว
ขยันพูดซะด้วย
อันนี้คือตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลายเป็นซานตี้แต่ชุดไม่มี จบ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้
โอ้โห
ว
เป็นไง
แต่ยังไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ
ยังมีอีกครับ
อันนี้แค่ประตูค่ะนี่แค่ประตูอย่างขนาดนี้
นี่แค่ชิ้นแรกนะเราลุ้นชิ้นต่อไปนะ
อันอื่นจะขนาดไหน
รับรองเลิศมา เริ่มต่อเลย เอาต่อไปอะไรดี
เอานี่นี่เอาตัวนี้ไปเลย
ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
เออ
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่มากเลยนะเอิญเอาจริงดิ
อ่าปกติบ้านอื่นก็จะประมาณเท่านี้แต่เราอ่ะ เท่าบ้านจ้าขนาดเท่าบ้านนะจ๊ะนี่คือตัวซานต้าตัวใหญ่เกือบเท่าบ้านค่ะทุกคน
ตัวนี้มันใหญ่ขนาดไหนวะ
มันต้องจึ้งมากคือความจริงแล้วคือใช้เวลาร้อยไม่นานค่ะแค่หนึ่งนาทีจริงๆ หมวกยังขนาดนี้ตัวจะขนาดไหน
ไม่ไม่ใช่หมวกเธอ
ฮะ
ไม่ใช่หมวก ไม่ใช่หมวก
หมวกแล้วมึงซื้อมาแต่หมวกได้ยังไงเนี่ยมาค่ะเดี๋ยวเอิญจะประกอบต้นคริสต์มาสเพราะว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานานมากๆเลยเริ่มเลยนะจ๊ะแต่เอิญคิดว่าไม่น่านานหรอกเพราะว่า มันมาหมดแล้วว่าแต่เริ่มยังไงคะทุกคนฉันถามหน่อยอ๋อนี่ ฉลาดอันนี้น่าจะนี่ปึ๊บ เฮ้ยเออเดเม่ต้องทำได้เออเดเม่ต้องทำได้ ทำไงอ่ะ ทำไงวะ เห็นไหมทุกคนว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆนะแต่มันคุ้มไงมันสวยอะเข้าใจไหมว่ามันสวยมันทำแล้วมันออกมาคุ้มค่าถูกหลักอนามัย
อนามัยเกี่ยวได้ด้วยวะ
เนี่ย แทนที่จะมาช่วยกันจะดูอยู่นั่นแหละ
เออแล้วกล้องถืออยู่นั่นแหละ
กูผิดอะไรเนี่ย
เด็กๆ คะ มีใครเป็นบ้านคริสต์มาสแบบพี่เอิร์นไดเม่บ้างคะ คอมเมนต์เซเห็นไหมน้องไดเม่ทุกคนห้ามอิจฉาน้องไดเม่นะคะ การที่อิจฉาอีกคนนึงมันไม่ดี เราต้องรู้สึกยินดีแล้วก็ชื่นชมว่า โอ้ดีใจด้วยนะที่เธอมีบ้านคริสต์มาส เดี๋ยวแม่เราก็ทำให้เหมือนกันจ้าต้องมาอวดจ้า <laughs> ไม่ใช่นะ คือทุกคนต้องรู้จักอะไรที่มันดีๆอ่ะ เวลาเห็นคนอื่นได้ดีก็พยายามยินดีกับคนอื่นเขา เหมือนไดเม่อย่างเงี้ย ไดเม่มีบ้านคริสต์มาสทุกคนก็อุ้ยไดเม่พี่เห็นบ้านคริสต์มาสไดเม่ด้วยนะพี่แบบรู้สึกสวยมากดีใจกับไดเม่จังเลยอยากลองไปบ้านไดเม่สักครั้งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่เราไม่ควรที่จะอิจฉากันและกันนะเข้าใจไหม ไอเค เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสเห็นไหม อุปกรณ์ตกแต่งของเราคือเยอะมากแล้วคือเอิญเชื่อว่ามันต้องสวยโคตรๆ
ตอนนี้ผมเจอปัญหาครับ มันพันกันอยู่ มันเลยมีปัญหานิดหน่อย ดูดิ เดียวไม่เยอะหรอก
ใครมีเทคนิคบ้างจ๊ะ ที่จะทำยังไงให้มันออก
ไม่ ไม่น่ามีอะก็ค่อยๆถือไว้ทีละหน่อยทีละหน่อย
ต้องเป็นคนใจเย็นๆนิดนึงสำหรับเอิญไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่จ้ะทุกคนตอนนี้ต้นคริสต์มาสของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะตื่นเต้นมาก แต่ทุกคนต้องรอดูต้นคริสต์มาสอีกตัวหนึ่งคือต้องบอกว่ามันสวยเวอร์อีกต้นหนึ่งเป็นสีชมพู อ่ะป๊าป๊าเป็นไงบ้างคะเสร็จยัง แต่ดูยุ่งยาก
อ c เซสซอรี่มันเยอะมาก เราต้องค่อยๆทำ
อุปกรณ์อะไรบ้างก็ไม่รู้ ไอเค นี่ลูกเห็นไหมถ้ามองไปทางนี้คือสวยมาก
อ่าโอ
เห็นปะ อ่าไดเม่จังนี่คือหมวกคริสต์มาสนะ
้
นี่พี่โบ
หมวกซานต้า
พี่โบมานี่เร็ว แดมโบมา
นี่มา หาป้าเร็ว
โอเค พี่โบมาพี่โบเห็นไหมนี่คือต้นคริสต์มาสพี่โบกับน้องไดเม่นะ
เห็นซานต้าไหมลูกอ่า
นี่คือ อ่าต้นคริสต์มาสอันนี้คือหมวกซานตาคลอสนะคะ
อันนี้ยังแค่ครึ่งทางนะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ไปลุยต่อเดี๋ยวเราให้ลูกไปนอนก่อน
อ่า ไปเดี๋ยวเอาลูกเข้าไปข้างในก่อนเพราะว่า
ให้เขาไปนอนก่อน
อันนี้เพิ่งหกโมงหนึ่งทุ่มแบบมืดไวมากทุกคน
มืดเร็วจริง
เพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกด้วยเดี๋ยวไปไว้ข้างในก่อนนะคะ มาจากทีนี้ต้นคริสต์มาสสีชมพู
สีชมพูครับอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของไดเม่
อืม
คลี่ออกมา
เดี๋ยวเราจะมากางแล้วก็ตกแต่งดูนะว่าจะเวอร์อลังการขนาดไหน
มันจะสวยเท่าไอ้สีเขียวไหม
เพราะอันนี้คือโคตรสวยมาก
อันนี้สวยจริง
ไอเค
นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังทำอะไรเนี่ยกวางเรนเดี้ยร์กวางขึ้นมาหนูเออเป็นไงสวยป่ะ
โอ ย
อุ้ยสวยมาก
โคตรสวย โคตรจึ้ง
สวยอ่ะ
โคตรจึ้งสละอึ้ง
หรือว่าเอาไปไว้ทางนู้นให้มันอยู่ทางเดียวกันไปเลย
มันจะแน่นเกินอ่ะดิเขาว่ามันต้องกำลังดีประมาณนี้
ไม่ใช่ เหรอเออเพราะว่าเออมีตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ มาฮะตอนนี้เราก็เสร็จไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะมีด้านบนอีกนะ
โห
อันนี้ด้านล่างเฉพาะด้านล่างดูกว้างๆเลยเป็นไงสวยปะสวยสุดอ่ะนี่ยังไม่รวมไฟนะไฟยังไม่มาเลยเป็นไงสวยไหมเป็นไงโอ้ยคุณ คุณแม่เป็นไงเหนื่อยไหม
กูเมาแล้วเนี่ย
ฮะ
กูเมา
มายากันยุงเหรอ
เนี่ย ไปเหยียบออกดิ
มายากันยุงเกินไปใกล้เกินอ่ะดิ
ตอนนี้นะคะต้นคริสต์มาสเราก็เสร็จแล้วแล้วคริสต์มาสสีชมพูก็ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้เราร้อยอยู่เนี่ยเห็นไหมร้อยร้อยร้อยขออนุญาตทำต่อก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ถึงเวลาสองทุ่มแล้วค่ะมันใจไหมที่ฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเต็มใจค่ะ ทุกคนเป็นยังไงเดี๋ยวเรากำลังเอาตัวซานตาคลอสอะขึ้นบนหลังคานะคะเอิญตื่นเต้นมากแต่รอพี่คิวกำลังเป่าเป่าลมเข้าอยู่นะ
หรือเอาเกาะหน้าต่างนะหรือยังไง
เออไม่ต้องเกาะ
เออเออนี่นี่นี่เอ้ยเฟี้ยวอยู่นะ
ยังไงดีอะ
ตลกอ่ะก็น่ารักดีอันนี้ไฮไลท์มากซานตาคลอสตัวใหญ่ที่สุดของบ้านทุกคนอาจจะเห็นว่าทุกตัวมันใหญ่แล้วใช่ปะแต่นี่ตัวใหญ่กว่าค่ะ เอาลงมาเลยตื่นเต้น ครั้งหนึ่งในชีวิตแกฉันได้มีบ้านเป็นอย่างนี้มันมันภูมิใจมากที่ฉันมีบ้านเป็นซานตาคลอสนะแกอันนี้คือดีใจจริงๆนะเนี่ยดีใจแทนลูกสาวไดเม่สวยมาก ทุกคนเห็นไหม สวยจริงๆอ่ะ สวยมากเห็นไห เห็นรอบๆเลย สวยไหมสวยมาก
และตอนนี้ก็เสร็จจริงๆแล้ว
เสร็จแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
มันว้าวมากทุกคน แล้วก็คือไดเม่ตื่นมากินนมพอดีนะทุกคนไป
โอ้ ย
เดี๋ยวเราจะพา
ไดเม่จางเห็นไหม
อันนี้คือบ้านคริสต์มาสไดเม่ครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมาจากท้องเอิญเลยนะทุกคน
อ
ลูกืชอบไหมลูก
ม
ไดเม่ชอบไหม ถ้าหนูชอบหม่ามีกับป๊าป๊าก็ดีใจมากๆเลย อันนี้คือรอไดเม่ตื่นกินนมนะเนี่ยถึงเอามาเนี่ย
ใช่
ไปลูกดูดิตาแป้วเลย
ไปดูข้างในกัน ว้าว
ชอบไหมคะ
สวยไหมลูก
ทุกคนมันว้าวมากเห็นไหมป๊า present หน่อย
นี่นี่มีรถไฟปูนปูนด้วย
ว้าว ดูจ้า
ปูนปู
ปูนปูน
น
ปูนปูน
ชอบไหม
โอ้มองปะ
อ่า
จ้า อ๋อเขาใช้ได้ผลพี่โบเห็นไหมลูกพี่โบเห็นไหม อ๋อน้องน้องน้องมานี่มานี่มานี่มามามา
เออ no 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคนี่อุโมงค์อุโมงค์โอ้สวยมากเลยเนี่ยทางเดินเข้าบ้านครับ
มา อันนี้ก็คือทางเดินเข้า อันนี้ต้นคริสต์มาสนะคะนำเสนอด้วยจ้ะ
คิดว่าสีชมพูฮะนำเสนอเหมือนกันนะครับ
แล้วเราเดินเข้าบ้านนะคะ
นี่ว้าว
ต้องเดินถอยหลังได้ปะ
ไปข้างหลังด้วย
ดิ่ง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  ดิ่ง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 
ดึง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  สวยมาก
ดิ่ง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 
เป็นไง ไหนแม่จางสวยไหม
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบไหมครับ หนูชอบไหม
ทุกคนให้กี่คะแนนคะทุกคนเต็มบ้านเลย
ใช่
ทั้งหมดนี้ก็ลงทุนเป็น หมื่น
เฮ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยเพื่อลูกเพื่อลูกนิดหน่อย
เนอะ อ๋อโอเคโอเค
เพื่อลูกเพื่อลูกนิดเดียวนิดเดียว
ได้นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว